ถ้าเธองงแงจะเอาแต่ใจเธออยากไปอัมพวา ชิคาชากาชิคาชากาชิคาชากาปูนปูนบอกสะบัดมันตาละปัดเอาชูมือขึ้นละมูนมูนค่าน้ำค่าไฟค่าเรืออะไรมาเอากับพี่ปิกอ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 ปิกาจูใจมันหนึบหนับกะมีอกเธอดูอึดอัดยามีจัดเธอแบบสึกหนักจักจีดูระเบิดระเบ้อ Baby do that twirl do it like a gummy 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 yummy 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 gummy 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 yummy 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 yummy.
Gummy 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 yeah เรียกเธอที่รักเรียกผม daddy yeah yummy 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 yeah คนเธอหน้ามัมยังกับ jelly bear shorty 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 yeah ชิคาเชจาวิสเววี yeah honey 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 เป็นเธอหนักหนักด้วยอาราบันีธนบัตรไปเน็ตผมจีสติงไม่ต้องมีสลิงเอลเธอที่สปริงจะ work to work again I will buy you a drink ฟาโรตุตันคาเมจะพาเธอไปกี่